นอกจากนี้ค่ะทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้มุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกช่วงวัยค่ะ นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เปิดเผยว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้สามรูปแบบคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ทั้งสามรูปแบบนี้ต้องคำนึงถึงความหลากหลายและความต้องการของผู้เรียนพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยมีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติ สำหรับการศึกษาในรูปแบบที่สามคือการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับมีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนที่อยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษาหรือผู้ที่ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษาหรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร หรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามศักยภาพของผู้เรียนแบ่งเกณฑ์การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นสามระดับการศึกษาได้แก่ประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งนี้ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเรียนกับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียค่าเทอมเนื่องจากรัฐบาลให้การสนับสนุนเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวสำหรับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน โดยกำหนดเปิดรับสมัครในช่วงเดือนเมษายนไปถึงช่วงเดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ โดยผู้ที่สนใจค่ะสามารถสมัครเรียนได้ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหรือเขตและศูนย์การเรียนรู้ตำบลหรือแขวงทั่วประเทศ โดยเตรียมหลักฐานการสมัครเรียนดังนี้ หนึ่ง รูปถ่ายหนึ่งนิ้วจำนวนสองใบ สอง สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมฉบับจริงไปแสดง สาม บัตรประชาชนพร้อมสำเนา สี่ หนังสือสำคัญพร้อมแสดงหลักฐานการเปลี่ยนชื่อ ชื่อสกุล หรือใบเปลี่ยนชื่อ ชื่อสกุล ทะเบียนสมรส และใบหย่า ห้า วุฒิการศึกษาเดิม หรือใบแสดงผลการเรียนระดับชั้นสุดท้ายค่ะ